สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้นะคะแม่เกดก็ได้โทรไปสอบถามนะคะไอซิดนะคะ คนนอนหน้านะคะคนเป็นคนฝันแม่นนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นมีเส้นเนาะค่ะ ไปไสมาไสเพิ่นได้ตัวเลขมาเนาะค่ะเพิ่นก็บ่ได้หลายตัวเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมานะคะก็เข้าห้าแปดนะคะเต็มๆนะคะท่านผู้ชมห้าแปดแปดห้านะคะเพราะว่าเพิ่นฝันเลขความฝันเพิ่นว่า เข้าศีลห้าศีลแปดนี่แหละเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่เกดก็จำบ่ค่อยได้เนาะค่ะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ ตัวเลขของไอซิดนอนหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะแม่เกดสิได้โทรไปถามไอซิดเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันต่อไปหรือเพิ่นได้ตัวเลข เด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี หรือยังเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ลองโทรเข้าไปถามไอซิดกันเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับไผนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องแม่เกดนำเด้อค่ะเนาะ กด ไลค์กดแชร์ให้แม่เกดนำแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะแม่เกดก็ฝากช่องนำแน่เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะเลขไอซิดนะคะเข้าตรงๆเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังไอซิดกันเลยเนาะค่ะว่าไอซิดเพิ่นให้ มาโตใดนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะเป็นยังไงเนาะถูกหลายบ่เนาะค่ะทั้งหุ่น
ผมบ่ได้ซื้อมาครับ
โอ้บ่ได้ซื้อเลย
มีแต่ มีแต่มีแต่ปล่อยให้เขาเจ้าซื้อครับบ่ได้ซื้อ
โอ้บ่ได้ซื้อเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
โอ้ บัดนี้บ่ฝันต่องวดบ่ค่ะงวดนี้
หัวก็ผมก็หัวก็เอาผลไม้มาถวาย อยู่วัดสามณีนะครับ
โอ้เอาผลไม้ไปถวายแม่นบ่ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยไปเสี่ยงซิมซี่เบิ่งมาหั่น
ค่ะ
ไปเห็นตั้งแต่เลขมันก็ตกออกมาตั้งแต่สองศูนย์ครับ
สองศูนย์แม่นบ่ค่ะ
ครับ
โอ้ยังบ่ได้ฝันเลยแม่นบ่
ครับ
ได้แต่ซิมซี่เนาะสองศูนย์แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
อ๋อมื้อนี้เลยได้ซื้อผลไม้บ่ค่ะซื้อผลไม้ไปถวายบ่ค่ะ
ครับ
อ๋อ ได้แต่ ศูนย์สองหรือสองศูนย์เนาะค่ะโอ้กับให้เพิ่นกลับรถเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะอ๋อเสียดายเนาะไอ้ซิดเนาะ
ครับ
สินสินหาสินแปดงวดเมื่อกี้นี่
<laughs>
โอ้ย แต่ว่าเข้าเจ้าก็ถูกน้ำอยู่แต่ว่าก็บ่ถูกหลายแม่จ้ะ
ครับ
เลขบ่ขีเลขเข้าเจ้าว่าดับแปดเนาะ
ครับ
ก็เลยบ่ได้ซื้อหลาย ก็พากันได้หน่อยๆนึงไหมค่ะ
ครับ
ค่ะเอาก็ก็สั่นก็เอาตัวเลขแค่ศูนย์สองไปเพิ่นก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะงวดนี้
ครับ
ค่ะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเกดสิโทรหาไอซิดใหม่เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะไอซิด
ครับ
ค่ะเดี๋ยวแม่เกดสิมาเขียนให้เนาะค่ะเพราะว่าได้ฟังจากปากไอซิดแล้วเนาะค่ะไอซิดก็ว่าเอาตัวเลขตัวตัวนี้เนาะค่ะไปล่องเสียงโชคเบิ้งนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเพราะว่าไอซิดเพิ่นได้ซื้อผลไม้เนาะค่ะไปถวายเนาะค่ะ หม่องที่เพิ่นได้ไปขอพรนะคะขอโชคเนาะค่ะ เพิ่นไปเสี่ยงซิมซี่นะคะเพิ่นก็ได้มาโตเดียวนะคะท่านผู้ชม ศูนย์สองค่ะ ศูนย์สองเท่ากับกลับพร้อมเนาะค่ะคืองวดเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ สองศูนย์ นี่แหละค่ะตัวเลขของไอซิดนะคะคนนอนหน้านะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งเนาะค่ะเนาะใกล้ๆมือนะคะเดี๋ยวแม่เกดสิได้โทรไปสอบถามไอซิดอีกรอบนึงนะคะท่านผู้ชม ว่าไอซิดเพิ่น สิได้ตัวเลขมาเพิ่มเติมอีกบ่นะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ ตัวเลขของไอซิดนอนหน้านะคะเพิ่นก็ ฝันสั้นๆนะคะฝันสั้นๆบางที่ก็ได้มาจาก เพิ่นเอาของเอาหยังไปถวายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮานี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดเห็นแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมไปซื้อทิ้งไว้เลยเนาะค่ะท่านผู้ชม คืองวดเมื่อกี้นี่เนาะค่ะไอซิดเพิ่นก็ให้ห้าแปดเนาะค่ะท่านผู้ชมไอซิดเพิ่นให้ห้าแปดเนาะค่ะ นะคะออกตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะนี่นะคะ ไปซื้อไว้เนาะค่ะเพราะว่าได้สัมผัสไอซิดตั้งแต่แบบนี้นะคะงวดต่องวดเลยนะคะไอซิดเพิ่นต่อ ปล่อยต่องวดเลยนะคะเดี๋ยวสิเข้ากับเลขดังเลขอันก่อนเนาะคะท่านผู้ชมก็รีบไปหาซื้อไว้เลยนะคะ นี่ค่ะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี้นะคะแม่เกดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนอะค่ะเนาะ รักษาสุขภาพกันบ้างเนาะค่ะเดี๋ยวนี้ก็ ลมแห้งเนาะค่ะท่านผู้ชมลมแห้งเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเป็นไข้เป็นหวัดกันก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะเดี๋ยวนี้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แม่เกดก็ขอให้ เอฟ ซี ของแม่เกดนะคะร่ำร่ำรวยๆเฮงๆทุกๆคนนะคะค่ะงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่นะคะค่ะ สุดท้ายนี้นะคะแม่เกดก็ขอตัวลาก่อนค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะแม่เกดก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เน้นที่ตัวนี้นะคะ คนฝันแม่น